กันไม่ต้องอยู่ตามป่าห่างนาโนนไม่ต้องอยู่ตามป่าห่างนาโนนจำป่าจำปีคุณพี่มองดูโดนเขาเรียกป่าดูมานาดูหน้ามองโนนเขาเรียกกลางห้องอยู่ตามสอนไพวัน มีลำยาวไว้นอลำสั้นไปสูงสั้นเตี้ยต่ำลำมันสูงพันฟ้าเนี่ยหน้าลำดูเดี๋ยวบางแน่เขาเอ้ยนอแล้วสู้ไม่ป่าหนาหกมีหลายกกและมีหลายกกพี่ตัวละกันสับซ้อนมีลำน้อยซ้อนน้ำลำใหญ่มีลำน้อยไปซ้อนน้ำลำใหญ่มามีหลายสมัยสับซ้อนปลูกซ้อนซ้อนสับซ้อนไปซ้อนแซมสับบางมันมีเกียบางดีจะนี่ห้อยดอนหัวไหลตัวพ่อสักษาว่าสิงลิงบักบุกดาบด้านเป็นเจ้าด้านไพ่เสียงตัวขากะโอนอฟ้าไม่แม่หยังผีเดียวดูเป็นเสียงหมูเป็นพวกฟ้านผ่านมาทางหน้ากับมามีพอละหยุดยังจะฟังดูเหลียวเบิ่งบ่ท่านเดืองหักแม่นฟ้านอีเก่งขวางหน้าผ่านมาหน่อยบ่ซาหมูป่าเสือสิงหน่อยบ่ซาหมูป่าเสือสิงหัวกระทิงเมื่อมีบางสนีฝูงสางกลางดงกวงมีขวางแห่งป่ามีเงี้ยงผามังเงินกระแตเต้นไต่คอนหอกและจอนเต้นไต่เกลือเขาสองผู้เนามาไปยางเดินเพื่อนง่ายไปไปหน้าไปสมดูสัตว์ป่าสากูเนาเราลองเสียงกองกอง เสียงกูกูกูกี่บะเลงเสียงกูกูมันกูกี่บะเลงหัวใจฟังเลงยำเพลงเล่งมองแก่เต่าเขาท้องมาลองจอยเสียงอ่อยเสียงเย็นจอยเย็นจอยจะมีอ่อยหาผู้อีนางมีผักสูมันเสียงจอยอ่อยหา อ่อยหามันเสียงจ่อยอ่อยหาแต่ว่าพอใจแล้วไปเดินละก่อนย้อนกายสิยกกันยังง่ายไปขาเก่าย่างเดินคำพวกเดินไปชมเดินแกมบาคำพวกเดินไปชมเดินแกมบาไปกินแล้วนางละชมหนองปลาตองส้มตูดคอยดีพลข้ามีบาดถิ่นโตไปดีไปดานกวงขวางหน้าป่าขึ้นมืดขึ้นขึ้นที่ฝ่าเงิมมากวงมืดขึ้นขึ้นที่ฝ่าเงิมมากวงพวงกำลังเสียแสงแดงขยายไอ้ก่อนซ้อนสับซ้อนอ๋อละซ้อนเขียวอ่อนเมฆพยมพระกรมอนหมอต่อสีพ่อเคลื่อนที่เข้าไปป่าบาแกนโนกแกนแวนมันขันสนันคอนดอนนั้นเสียงยาวสั่นแกนแว่นห้องแกนโนแกนแว่นให้น้องดังกองทั่วคอนห้องจอนจอนคือหมูสิมาหาห้องจอนจอนคือหมูสิมาหาถึงเวลาคอยผัวสัวดีเข้ามาไกลจับจับจับก็ไอ้จับเหี่ยวไม่ดำเดี่ยวตัวเดียวข้อนบอกเสียวกองเดียวแกแดงเหี่ยวแห่งอยไม่ไม่น้อยแกแดงคอยคอยผัวไม่ไม่น้อยแกแดงคอยคอยผัวตัวแกแวละน้อยน้อยคอยคอยแต่ลำหน่อยคอยผัวเดียวจะผัวมาขับเนี่ยเบียก็อ้อมอยงอยสอนห่วงพรแสนดาวอ่อนมันล่องมองดูแสนดาวอ่อนมันล่องมองดูเหมือนกับเราพาคู่ยามเมื่อหากิน บินพันพายพันพายเทพกระต่ายหามาไปตามทุ่งตามนาป่ายาพงพัง ลังที่ป่ากระโศกเศร้าเสียใจที่ไหนมันได้เมื่อไกลถึงคอนเสียงสนั่นดงดอนเสียงสนั่นดงดอนเล่ร่อนหาลัง ฟังฟังเหลวแกนและน้องเห็นย้ำมามันสุขแคนเสียงร้องบ่ดังติงตึงดังดอกสมังมันป่าติงตึงตังดอกสมังมันป่ากระดันงาเข็มแดงงาแดงมันงอนยันและน้องเจ้าในดอกแก่ป่าซากุนาลองไปเสียงก่อนความกันสีนางนวลแก่นมวนลุงกองเท่านั้น นะ